สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ มาติดตามโปรแกรมการแข่งขันศึกฟุตบอล FA คัพอังกฤษ ฤดูกาล 2023-2024 ในรอบ 8 ทีมสุดท้ายกันนะคะ คืนวันเสาร์ที่ 16 มีนาคม 2567 วูฟแฮมตันลงสนามพบกับโคเวนทรีในเวลา 19:15 น.จากนั้นแมนเชสเตอร์ซิตี้จะพบกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในเวลา 24:30 น.ส่วนคืนวันอาทิตย์ที่ 17 มีนาคม 2567 เชลซีเปิดบ้านพบกับเลสเตอร์ซิตี้ในเวลา 19:45 น.และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับลิเวอร์พูลในเวลา 22:30 น.ทั้งนี้คุณผู้ชมสามารถจะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขันผลการแข่งขันรวมทั้งข่าวสารความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับศึกฟุตบอล FA คัพอังกฤษฤดูกาล 2023-2024 ได้อย่างครบถ้วนเลยนะคะ ผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ